สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องนะคะ ซึ่งองค์นี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการปิดไปแล้วนะคะ ก็เอามาให้ดูองค์พระเฉยๆนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดสะบ้าย้อยนะคะ รุ่นที่มีประสบการณ์เซินเจิ้นนั่นเองนะคะ องค์นี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะคะ ให้หาพระเครื่องตามใบสั่งสามารถทักแชทหรือคุยโทรศัพท์ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ